สวัสดีค่ะ วันนี้ไผ่จะมา สรุปค่าใช้จ่าย ในการฝากครรภ์แล้วก็คลอดแบบผ่าคลอดที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท ค่าใช้จ่ายเนี้ยบอกก่อนว่าอาจจะไม่เป๊ะมากนะ เพราะว่าคือไผ่อะมีจดไว้ช่วงแรก แต่ว่าพอท้ายๆมาเริ่มแบบว่าเออหลุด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 ไปบ้าง และอย่างคือของไผ่ตอนที่แบบพอคลอดเสร็จแล้วอะไผ่จะมีค่าใช้จ่ายที่มันป๊อปขึ้นมาอีก โอเค ตอนที่ไผ่รู้ว่าตั้งครรภ์เนี่ยมีใน choice อยู่ประมาณสองโรงพยาบาลหลักกับอีกหนึ่งโรงพยาบาล อันแรกก็คือสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ยแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพ ที่มองสองอันเนี้ยเพราะว่าใกล้บ้านมาก เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าวันที่เราปวดท้องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบปื๊ดแล้วก็ถึงโรงพยาบาลเลยอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ตอนนั้นคิดคิดไว้ก็คือเมดปาร์คนะคะ เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลใหม่ด้วยเนาะ ดูรีวิวดูห้องอะไรเงี้ย ห้องเขาก็กว้างดีอะไรเงี้ย อืม แต่สุดท้ายก็เลือกที่สมิติเวชสุขุมวิทเพราะว่าเอ่อมันใกล้ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ปุ่นค่อนข้างชอบที่นี่ ตอนนั้นที่ดูเทียบโรงพยาบาลไผ่ก็จะดูแพ็กเกจคลอดด้วยว่าราคาต่างกันเท่าไหร่ ซึ่งจริงอะสามที่เนี้ยสมิติเวชกรุงเทพแล้วก็เมดปาร์คเนี่ย ราคาทั้งคลอดธรรมชาติแล้วก็คลอดแบบผ่าคลอดเนี่ย เอ่อราคาไม่ได้ต่างกันมากเลย ราคาไล่ๆกันเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าอ๋อโอเคเอาสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ยแหละ อาจจะ แพงกว่านิดหน่อย แต่คือมันมันนิดหน่อยมากอะเออ ก็เลยแบบ เออ เราก็เลยเลือกที่นี่ แต่อยากจะบอกว่าแพ็กเกจคลอดของแต่ละที่อะราคามันไม่ได้ต่างกันมาก แต่สิ่งที่ไผ่เจอก็คือระหว่างทางก็คือช่วงที่เราฝากครรภ์ตั้งแต่วันแรกจนไปถึงวันที่คลอดเนี่ย ส่วนต่างมันจะอยู่ตรงนั้นมากกว่า ก่อนอื่นมาดูที่ราคาแพ็กเกจคลอดก่อนนะคะ ราคาแพ็กเกจคลอดของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ย ถ้าสมมติว่าคลอดธรรมชาติจะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็คือจะได้พักที่โรงพยาบาลที่สามวันสองคืน แล้วก็ถ้าเป็น แพ็กเกจผ่าคลอดเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นผ่าคลอดจะได้นอนโรงพยาบาลอยู่ สี่วันสามคืน ถ้ากรณีที่เราเลือกเป็นคลอดธรรมชาติไปแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ลองคลอดธรรมชาติแล้วเนี่ยคือ ไม่ออก เราต้องย้ายไปที่ผ่าตัดเนี่ย อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ราคาก็จะเป็นราคาแพ็กเกจผ่าผ่าคลอดที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บวกอีก สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เหมือนกับว่าไอ้ สองหมื่น กว่าบาทเนี้ยเป็นค่าค่าห้องคลอดที่ได้ไปลองคลอดมาแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเลือก คลอดธรรมชาติแล้วคลอดธรรมชาติไม่ได้ต้องเปลี่ยนไปผ่าคลอดเนาะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ทีนี้มาถึงค่าใช้จ่ายที่ระหว่างทางเนาะ ที่สมิติเวชสุขุมวิทเนี่ยจะนัดทุกๆสามวีค อันนี้คือในตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะ มาทุกๆสามวีค แล้วก็ที่เนี่ยจะมีการซาวทุกครั้ง ก็คือถ้าใครที่ต้องการเห็นลูกเราเนี่ยทุกครั้งก็แนะนำที่นี่อ่ะเพราะว่าที่อื่นที่ไผ่คุยเนี่ยคุณหมอจะไม่ได้ซาวทุกครั้งที่คุณหมอนัดนะถ้าสมมติว่าอยากเห็นหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมาที่นี่ดูแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันก็จะมีค่าซาวอยู่ที่ สามพัน บาท ซึ่งเป็น fix ของทุกครั้งไว้เลย ครั้งแรกที่คุณหมอนัดอะก็คือไผ่ไปตอนที่อายุครรภ์ได้สองเดือนก็คือแปดวีคกับอีกสองวันนะคะ ค่าใช้จ่ายครั้งแรกของไผ่อยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท ก็ครั้งแรกละมั้งเออครั้งแรกมันก็จะแบบมีการตรวจคุณแม่ว่าสภาพร่างกายคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนั้นไผ่ก็จะมีแบบเจาะเลือดตรวจความเสี่ยงของโรคต่างๆ ตรวจแบบค่าต่างๆในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ โอเค ทีนี้มาดูครั้งที่สองก็คือสามวีคถัดมาเนี่ย ค่าใช้จ่ายของไผ่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบสี่ บาท รอบเนี้ยไผ่ฟังผลเลือดที่ตรวจจากรอบที่แล้วอ่ะรอบนี้ก็จะเป็นฟังผล ผลปรากฏว่าไผ่อะเป็นพาหะทาลัสซีเมีย แต่ว่าเป็นตัวที่ไม่รุนแรง ทีเนี้ยมันก็เลยต้องมีการตรวจคุณพ่อ ก็คือพี่ปุ่นนั่นเอง ก็คือต้องเจาะเลือดพี่ปุ่นตรวจด้วยว่า เออ คุณพ่อมี ภาวะ เป็นพาหะด้วยเหมือนกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เลยจะมีค่าตรวจเจาะเลือดของพี่ปุ่นด้วย อ่ะ ทีเนี้ยพออายุครรภ์อะ ถึง สิบสอง วีคก็คือสามเดือนใช่ไหม มันจะเริ่มสามารถตรวจนิฟได้ การตรวจนิฟคือการตรวจโครโมโซมว่าลูกเราอะเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า การตรวจนิฟเนี่ยมันก็จะมีหลายราคา อยู่ที่ว่าเราจะตรวจกี่คู่โครโมโซมเนี้ย ราคามันก็จะต่างๆกันไป ที่สมิติเวชเขาก็มีให้ตรวจนะ ไผ่จำไม่ได้ว่า ราคาเป๊ะๆอะเริ่มต้นที่สามหมื่นกว่าๆถึงสี่หมื่นตอนนั้นเราก็เลยแบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะคุณหมอเดี๋ยวเราเราไปตรวจข้างนอกแล้วเดี๋ยวเอาผลมาให้คุณหมอแล้วกัน ทีนี้ครั้งถัดไปนะคะ ก็คือสัปดาห์ที่สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสี่ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ ครั้งละประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทจนถึง เจ็ดพัน กว่าบาท ขึ้นอยู่กับยาที่คุณหมอจะจ่ายให้นะคะ แล้วก็มีฉีดวัคซีนอะไรหรือเปล่า พออายุครรภ์เราถึงประมาณ เจ็ด เดือน คุณหมอก็จะเริ่มนัดถี่ขึ้น จากที่นัดทุกๆสามวีค ทีนี้จะนัดทุกๆสองวีคละ ทีนี้เนี่ยของไผ่อะมันมีแจ็คพอตตอนที่วีคที่ยี่สิบเจ็ด วีคที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะต้องเป็นวีคที่ไผ่จะต้องตรวจเบาหวาน ก็คือว่าเรามีภาวะเบาหวานตอนตั้งครรภ์หรือเปล่า ตอนนั้นนะเบาหวานไผ่อะเราเวลาเขาตรวจเจาะเลือดเบาหวานเนี่ย มันจะไม่ได้ตรวจแค่เบาหวานนะ เขาก็จะแบบเออ มีตรวจค่านู่นค่านี่อะไรในเลือดมาให้เราด้วยเลย เพราะฉะนั้นตอนนั้นอะมันก็จะมีค่าเหล็กของไผ่ด้วย ซึ่งเหล็กไผ่อะตกกว่าเกณฑ์ คุณหมอก็เลยให้เราอะไปนอนให้เหล็ก เขาก็จะส่งตัวเราไปที่ห้องนอนให้เหล็กเนาะ นอนให้เหล็กอยู่ถุงนึง ใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง วีคนั้นน่ะ เนื่องจากมีทั้ง พบคุณหมอตรวจเลือด แล้วก็ให้เหล็ก น่าจะสาหัสตอนให้เหล็กเนี่ยแหละ จ่ายไปที่ สามหมื่ เก้าร้อยหนึ่ง บาทนะคะ <laughs> พอวีคที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็จะมีการฉีดวัคซีนข้อตีบไอกรนบาดทะยักผ่านคุณแม่นะคะ ก็คือ สาม ตัวเนี้ยก็คือฉีดในหนึ่งเข็ม ฉีดผ่านคุณแม่เพื่อให้ไปถึงลูกเรา เพื่อให้ลูกมีภูมิคุ้มกันเนาะ วีคนี้ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท ก็คือถ้าวีคไหนที่มีฉีดวัคซีนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ ทีนี้วีคถัดไปวีคที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วีคเนี้ยก็จะเป็นวีคที่ไผ่จะต้องเจาะเลือดอีกครั้ง เพื่อตรวจดูว่าค่าเหล็กที่เราให้ไปวันนั้นอะที่เราเสียไป สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยมันขึ้นมาหรือเปล่า ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสามสิบสาม บาทนะคะ ค่าเหล็กขึ้นมาเยอะมาก ก็ควรมันขึ้นนะ ให้เป็นถุงเลยนะ วีคที่ สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบห้า เนี่ย ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทจนถึง หกพัน กว่าบาทนะคะ รอบถัดไปก็จะเป็นวีคที่ สามสิบเจ็ด อันนี้มันก็จะถึง เก้า เดือนแล้วเนาะ คุณหมอก็จะเริ่มนัดถี่ขึ้นไปอีกจากที่นัดทุกๆสามวีคมาเป็นนัดทุกๆสองวีค ตอนนี้จะนัดทุกๆวีคแล้ว เพราะว่ามันจะถึงกำหนดคลอดแล้ว เพราะมันเก้าเดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอถึงเก้าเดือนเนี่ย ที่เนี่ยจะมีการส่งตัวเราไปตรวจวัดการบีบตัวของมดลูกในห้องคลอดนะคะ ซึ่งไผ่ก็จะมีรีวิวใน อี พี ก่อนๆนี้เนาะ ที่ไผ่เคยทำคลิปไว้อะไรเงี้ยลองไปดูได้ การนัดทุกครั้งอะนอกจากไปหาคุณหมอไปซาวแล้วเนี่ย จะต้องไปตรวจวัดการบีบตัวของมดลูกทุกครั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานะ เจ็ดพัน กว่าบาทถึง หนึ่งหมื่น แล้วแต่ครั้งอะไรเงี้ยนะคะ จนถึง สี่สิบ วีคอย่างที่ไผ่เล่าไปใน อี พี ก่อนๆเนาะ ลองไปดูได้ ก็คือไม่คลอดสุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจผ่าคลอด แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ แต่ของไผ่เนี่ยตอนออกอะ ไผ่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตอนนั้นอะไผ่อะมาตรวจเจอว่าเป็นโควิด ตอนวันที่จะออกโรงพยาบาล อันเนี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในอีกในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวมากเนาะว่าแบบการตรวจเจอโควิดในวันที่จะออกโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันย่ำแย่มากทุกคน แล้วก็ตอนนั้นอ่ะอาคิอ่ะมีภาวะตัวเหลืองจะต้องเข้าตู้อบ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ plus ขึ้นมาอะไรเงี้ย และในยุคโควิดเนาะแน่นอนว่าก่อนคลอดเราก็จะต้องมีการตรวจโควิดก่อน ซึ่งตรวจ เอ ที เค ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นตรวจ พี ซี อาร์ เท่านั้น ค่าตรวจโควิดเนี่ยของที่นี่จะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท เป็นราคาที่รวมตรวจทั้ง คุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ ซึ่งผลตรวจโควิดเนี่ยตอนนั้นเขาบอกว่าจะอยู่ได้ เจ็ด วันนะ เจ็ด วันกรณีที่คลอดธรรมชาติเท่านั้นนะ แต่ถ้าผ่าคลอดผลตรวจโควิดเนี้ยจะมีผลแค่ สาม วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่วีคที่เก้าไปเนี่ยเราก็ต้องตรวจโควิดไปเรื่อยๆทุกๆอาทิตย์เนี้ยค่ะ ครั้งแรกก็คือจะต้องเสียที่ สามพันสองร้อย บาทใช่ไหม ครั้งถัดไป ถ้ายังไม่คลอดอีกเนี่ยต้องตรวจอีกก็จะจ่ายอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาท แล้วก็ สองพันแปดร้อย บาท สองพันแปดร้อย บาทไปเรื่อยๆแต่ถามว่าถ้าเราไม่ตรวจอะแล้ววันที่เราคลอดอะเราต้องมาตรวจหน้างานเนี้ยค่ะตอนนั้นอะก็คือจะอยู่ที่คนละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทคนละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะสรุปว่าตั้งแต่ฝากครรภ์วันแรกจนถึงวันที่ผ่าตัดคลอดเนาะไอระหว่างทางอะจะอยู่ที่แสนห้าบวกกับแพ็กเกจผ่าคลอดอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเอออันนี้เป็นคร่าวๆเนาะแต่เคสของไผ่เยอะกว่านั้นเพราะว่า เออนั่นแหละอย่างที่บอกว่าไผ่มีเรื่องของโควิดเนาะเพราะว่าไผ่จะต้องโดนตรวจโควิดในวันสุดท้ายที่จะออกแล้วก็อาคีมีภาวะตัวเหลืองถามว่าอยู่ในตู้อบเนี่ยอยู่กี่วันก็คืออยู่ที่ค่าตัวเหลืองของลูกดีขึ้นหรือยังค่าใช้จ่ายในการอยู่ตู้อบอ่ะก็จะอยู่ที่วันละประมาณ สองหมื่นห้าพัน ก็บวกไปอีกเลยนะ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายสำหรับใครที่กำลังมองว่าจะฝากครรภ์แล้วก็คลอดที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะอันนี้ก็จะเป็นแชร์ข้อมูลของไผ่เนาะแต่ทีเนี้ยระหว่างทางของเรามันอาจจะไม่เหมือนกันของไผ่มันจะมีปัญหาเรื่องเลือดจางแล้วก็เรื่องเรื่องเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเออแต่สำหรับคนที่ไม่มีค่าใช้จ่ายก็จะต่างกันออกไปก็อาจจะน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ก็ลองดูนะคะอันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังเนาะโอเค ใครสงสัยหรือมีอะไรอยากรู้เพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์ถามมาดูนะหรือว่าใครมีข้อมูลของที่อื่นอะไรเงี้ยก็ลองมาแชร์ๆกันได้นะคะโอเคสำหรับคลิปแชร์เรื่องค่าใช้จ่าย การฝากครรภ์แล้วก็คลอดของไผ่ครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องติดโควิดวันสุดท้ายที่จะออกจากโรงพยาบาลถ้าใครอยากให้มาเล่าเนี่ยลองมาคอมเมนต์ดูนะแล้วเดี๋ยวไผ่จะทำคลิปอีกคลิปนึงมาให้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย